มันมาอีกแล้วทุกคน นี่ไง ว่าแล้วทุกคน
ยืมมือในกิโล
โอ้ย ยืดกิโลมา ผมให้ผมลงนะ ผมไม่ลงนะทุกคนผมบอกแล้วนะว่าผมไม่ลง เฮ้ย เสือระวังเสือระวังเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กับโดน
เฮ้ย โอ๊ย
ยากันสันเซ็ก
โดนโดนผมหลายรอบนะทุกคน เฮ้ย ระวังให้เสือระวัง
โอ๊ยโอ๊ย
ระวังระวังเสือระวัง อย่าลงอย่าลงจากห้างเด็ดขาดนะมันก็ได้แค่นี้แหละมันทำอะไรอุ๊ย ทำอะไรเราไม่ได้หรอก ก็ทุกคนครับก็ผมก็ขอกลับสวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกๆคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมใน วันนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมได้มานั่งห้างห้างหนึ่งนะทุกคน ก็ห้างห้างนี้นะ ซึ่งมีชื่อเสียงเรียงนามกันอย่างเยอะมากๆนะในความ หลอนนะทุกคนในตอนเช้านี้เขาบอกว่า วัวหายเป็นตัวตัวนะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นน้ำมือของใครนะทุกคนแล้ววันนี้ผมก็ได้พาน้องเสือมาด้วยนะครับ ครับทุกคนก็ นี่นะทุกคน เป็นที่ที่เหมาะสมแก่ การเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์เป็นอย่างมากนะทุกคน ชาวบ้านบอกว่าที่ตรงนี้เขาขนานนามกันว่า บ่อ บ่อน้ำสมิงนะทุกคน ซึ่ง มีชาวบ้านได้มาปล่อยวัวนะซึ่งหายไปเป็นจำนวนมาก คือ พบแต่เลือดไว้อย่างอื่นไม่พบเลยนะทุกคน ก็ต้องบอกว่าที่ตรงนี้นะ มีประวัติน่ากลัวพอสมควรนะทุกคนก็วันนี้ผมได้ พาลุย มาพิสูจน์ที่ตรงนี้กับน้องเสือด้วยนะทุกคน นะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะ ถ้าได้เจออะไรผมจะถ่ายให้ ทุกคน ดูกันด้วยนะทุกคนเพื่อ ที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมจะ เริ่มทำการถ่ายแล้วก็ เสียงอะไรไม่รู้นะทุกคนตอนนี้ผมได้ยินคล้ายๆว่าเสียงคำรามอะไรสักอย่างอะ เดี๋ยวผมจะเริ่มถ่ายให้ทุกคนดูนะทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคน บรรยากาศ ให้ดูเลยนะทุกคนน่าชวนขนลุกเป็นอย่างมากนะทุกคนก็ขนาดตอนเช้านะทุกคนยังได้ขนาดนี้ ไม่รู้ว่าถ้ามาตอนคืนนี้จะขนาดไหนนี่นะครับน้องเสือ ก็นะครับนะครับทุกคนนี่นะครับ สถานที่ตรงนี้ขนาดตอนเช้านะทุกคนยังรู้สึกว่า มีความที่ สยองมากๆเลยนะทุกคนตรงนี้ ดูดิ ติดเขาติดดงไปหมดเลยนะทุกคน นี่นะครับน้องเสือเสือเป็นไง
ไม่รู้
พามาชิวๆเลยนะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้พบเจอกับอะไรบ้างนะทุกคนถ้าได้พบเจอกับอะไรผมก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูได้เห็น อย่างดีนะทุกคนนี่นะทุกคน ห้างนี้สูงมากๆนะทุกคน สูงมากๆเลยครับทุกคน ต้องบอกว่าที่ตรงนี้ธรรมชาติสมบูรณ์นะทุกคนเขาก็ มาเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวกันมาปล่อยวัวกัน แต่ก็เขาก็อาจจะไม่ได้นอนฟูงนอนเฝ้ากันนะทุกคนแล้ววัวก็ หายไปเป็นตัวๆเลยนะครับทุกคน ยังไงก็ เรามาดูกันนะทุกคน เสือ กลัวไหม
ไม่กลัว
ทุกคนผมมากับน้องเสือเนี่ยนะ น้องเสือนี่ <coughs> ก็จะตามผมบ่อยนะทุกคน ขนาดนี้นะทุกคนดูดิ รู้สึกว่ายังมีความป่าที่มีความเขียวอุดมสมบูรณ์มันไม่แปลกที่ว่า จะมีคนมาเลี้ยงวัวนะทุกคน ก็ทุกคนครับตอนนี้ก็ นั่งรอประมาณสี่ชั่วโมงกันแล้วนะทุกคน เกือบจะตกเย็นกันแล้วนะตอนนี้ ยังไม่เย็นก็เกือบจะเย็นแล้วเหมือนกันนะทุกคน ไม่รู้ว่า
ไม่มีละมั้งวีระ เพราะว่ามันก็เป็นแค่เรื่องเล่าขาน หรือตำนานเลยแหละ แค่นี้ละมั้ง
อืม นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเว้ย เขาต้องดูอะ เฮ้ย
อะไรวะพี่นะ
เฮ้ยเสือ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  เฮ้ยอะไรวะทุกคน ทุกคน ไอเสือ คนสติไม่ดีเปล่าวะเสือ
ไม่รู้
คนสติไม่ดีหรือเปล่าวะทุกคน ไม่รู้ว่าใช่คนสติไม่ดีหรือเปล่านะ เฮ้ยคนสติไม่ดีเปล่าวะ เฮ้ยทำไมมันเดินตรงดิ่งมาที่เราเลยวะ ทุกคน
จอจอ จอจอ
เฮ้ย มัน มันเรียกพี่พี่ อะไรของมันวะมันพูดภาษากะเหรี่ยงด้วยทุกคน
จอจอก็รู้กันเลยว่าจอ จอ
เออเออ ทุกคนมันเรียกผมลงไปคุยนะ น่าจะเป็นคนสติไม่ดีนะทุกคนแต่ว่ามันพูดภาษากะเหรี่ยงด้วยนะครับทุกคน นี่นะตัว
นี่มันเองกินอะไรจิตเดีย
เฮ้ยทุกคนขึ้นเสียงวะอย่าได้กิโลปะ เฮ้ย เฮ้ยคนสติไม่ดีวะเฮ้ย
เฮ้ยพี่ดา
เฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้เลยสติไม่ดีสติไม่ดีมันจะขึ้นห้างใช่ไหม อืม อืม สติไม่ดีใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ยไม่ใช่คนสติไม่ดีแล้ว
วิ่งไปไหนไม่รู้พี่
โอ้ย ไปโอ้ยทุกคน มันเสือสมิงชัดๆวันนี้มันเสือสมิงชัดๆเสือ เจอปะ
เจอพี่ มันวิ่งไปไหนล่ะพี่
เฮ้ยทุกคน เสือที่นี่มันโคตรไวเลยทุกคนปั๊บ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  ผมคิดว่าคนสติไม่ดีนะครับทุกคน คนเมื่อกี้มันวิ่งไปไวมากๆเลยนะทุกคนตอนแรกคิดว่าคนสติไม่ดีนะทุกคนไม่ได้เอะใจอะไรนะทุกคนแต่พอเห็นมันวิ่งเท่านั้นแหละ โคตรไวนะทุกคนพับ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  เนี่ยทุกคนผมเอากระดินผมเอาดินจิตปาชาโยนใส่มันเลยนะทุกคน
ถ้าเป็นคน ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเป็นคนมันก็ต้องวิ่งปกติใช่ป่ะ
อืม
นี่มัน วิ่งสี่ขาเลยทุกคนปับปับปับ ถ้าทุกคนดูในคลิปนะทุกทุกคนคอมเมนต์มาเลยได้เลยนะว่าไวหรือไม่ไวนะเมื่อกี้น่าไวมากเลยนะ โคตรไวอะทุกคนวิ่งไปอะ มันหลอกหลอกล่อให้พวกเราลงไปหลายรอบมากเลยนะทุกคนแล้วพอเรายิ่งผมไม่ลงไปนะ มันไม่มันโมโหนะทุกคน มันเหวี่ยงมันเขย่าอะไรใหญ่เลยนะทุกคนเมื่อกี้มันจะขึ้นมาด้วยนะทุกคน ก็ทุกคนครับตอนนี้สถานการณ์ก็ได้สงบลงสักพักแล้วนะครับสักพักใหญ่ๆนะทุกคน ก็ไม่มีอะไร ที่ จะมีอะไรแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน ตอนนี้ เสือกลัวไหม
กลัวนิดหน่อย
กลางวันแสกๆเลยนะทุกคน ถึงว่าตรงนี้เขาถึงเรียกนะ อืม น่ากลัวน่ากลัวนะทุกคนตรงนี้ เช้าๆอย่างนี้ด้วย ตอนเช้าๆเนี่ย ผมมาเนี่ยยังไม่เจออะไรแล้วตอนเนี้ย บ่ายเกือบเย็นแล้วทุกคนแล้วมาเจออะไรแบบนี้ ดูยังไงมันก็ต้องออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะออกมาตอนไหน ตาการก็ เงียบสักพักเงียบสงบสักพัก
พี่ได้อะไรครับพี่เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มาอีกแล้วทุกคน มันมาอีกแล้วทุกคน นี่ไง ว่าแล้วทุกคน
ยี่มือเนี่ยกิโล
โอ้ย ยืดกิโลมา ผมให้ผมลงนะ ผมไม่ลงนะทุกคนผมบอกแล้วนะว่าผมไม่ลง เฮ้ย เสือระวังเสือระวังเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กับโดน
เฮ้ย โอ๊ย
ยากระสันเซ็ก
โดนโดนผมหลายรอบนะทุกคน เฮ้ย ระวังให้เสือระวัง
อุ๊ยอุ๊ย
ระวังระวังเสือระวัง อย่าลงอย่าลงจากห้างเด็ดขาดนะมันก็ได้แค่นี้แหละมันทำอะไรอุ๊ย ทำอะไรเราไม่ได้หรอก อย่าลงจากห้างเด็ดขาด
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยมันโยนใหญ่เลยทุกคนมาอาละวาดแล้วว่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันต้องการอะไรกันแน่วะ อย่าให้ลงจากห้างจัดๆเลยอย่าลงนะเสืออย่าลงจากห้างนะ อย่าลงจากห้างนะเสือ
อืม
โอ้ อุ้ย เฮ้ยไม่ไหวแล้ว อืม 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 อืม
อ๋อ เฮ้ยพี่
อืมเป็นไงล่ะ อืมโยนโดนหน้าผมหลายทีนะทุกคน อืม
อุ้ยไวมากเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ย เป็นไงผมบอกแล้วทุกคนโคตรไวอะ ไปไหนวะไปไหนวะ ไปไหนเสือไปไหน
หายไปเลย หายไปแล้ว หายแล้ว หายไปเลยพี่
เฮ้ย หายไปไหนวะทุกคน อยู่โดนแขนผมแม่งเจ็บเลยว่ะทุกคน ก็ทุกคนครับเมื่อกี้มันออกมานะมันอาละวาดใหญ่นะทุกคนมันโยน มุงโยนไม้โยนอะไรของมันนะรู้เยอะแยะไม่หมดเลยนะทุกคนแล้วก็โดนเนี่ยเจ็บเลยนะทุกคน อืม ผมมาพิสูจน์ผมก็ได้เห็นกับตาผมจะๆแล้วนะ
ใช่พี่
วันเนี้ย ถือว่า ไม่รู้แหละถ้าผมเจออีกรอบหนึ่งผมจะลงไป ดูที่มันจะต้องการมันจะเอายังไงกันแน่ถ้าเจออีกรอบหนึ่งนะทุกคนผมลงไปแน่ ทุกคน มันจะออกมาไหม มันจะออกมาอีกไหมดูคน
ดูน้ำนิ่งมากเลยพี่
ใช่ไง ตรงเนี้ย ทุกคนต้องบอกก่อนเลยนะว่าที่ตั้งชื่อไว้กับ สถานที่ที่เรามาตรงเนี้ย มันใช่เลยนะทุกคน มันตรงกันเป๊ะเลยนะทุกคน ตอนแรกนะผมเจอนะผมคิดว่าคนสติไม่ดีนะทุกคน แล้วมาหลังๆเนี่ยผมเจอวิ่งสี่ขาเนี่ยผมว่าไม่ใช่คนสติไม่ดีแล้วนะทุกคน ไม่ใช่ ถ้าทุกคนเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดเลยนะทุกคนอันตรายนะครับใครลงจากห้างนี่ ถึงแก่ชีวิตเลยก็ว่าได้นะแต่ผมผมลงได้นะทุกคน ใครที่มีวิชาอาคมของขลังอะไรก็สามารถที่จะลงจากห้างได้นะทุกคน นะครับทุกคน ก็ เพื่อ ความปลอดภัยนะก็คืออย่าลงจากห้างเด็ดขาด เข้าใจป่ะเสือ
โอเคพี่ แน่จริงก็ออกมาดิ
อืมแน่จริงก็ออกมา อยู่ไหนของมันวะ อืม
เฮ้ยพี่ดา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเสือถือไว้เสือถือไว้ อืม อืม ออกมาแล้วใช่ไหม มาใช่ไหม
เอ๊ะ ระวังนะพี่ดา ระวังตัวด้วยเบ๊
เสือ สะกดมันได้แล้ว
พี่ดาเป็นไรเปล่าพี่ดา เป็นไรเปล่าพี่
เฮ้ย ไอ้เสืออย่าลงมา
พี่ดาไปไหนแล้ววะพี่ พี่ดา ไปไหน เอากลับมาแล้ว ไปแล้วไปไปแล้วป่ะพี่
มันข่วนท้องพี่วะ ดีไล่มันไม่ทันนะ